สวัสดีครับทุกผู้ชมวันนี้เราอยู่ได้เพจเก้า Definitive เดี๋ยวก่อนนะมันเล่นไปแล้วดิแล้วทำไมมันมีเวอร์ชันหนึ่งนี้ ไม่รู้เล่นไปแล้วหรือเปล่าแต่แต่ที่รู้คือน่าจะเล่นแล้วอ่ะโอ้โหเช่เช่ หน้าอย่างงี้ไม่เคยเล่นหน้าอย่างงี้ไม่เคยเล่นนะเนี่ย เดี๋ยว What the hell เดี๋ยวโอ้แหลกแหลกแหลกด้วยโอ้โห หน้าอย่างนี้ไม่เคยเล่นแล้วด้านหลังนี่มันอวกาศแล้วนี่ อ่ะต่อไปดูดิโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว หน้าหายแหว่งหมดเลย อือหือโอเลนหน้าหายแหว่งหมดเลยฮะ อาจีฮะ แล้วทำไมถึงไม่ได้เล่นทำไมถึงอ่ะเชิญเชิญน้องเดดอชอคาราบาวไม่รู้ไม่รู้ว่ามันคือใครนะ <laughs> ไม่รู้ชื่อจริงชื่อว่าอะไร โอเค ว่าพี่ครับเล่น เล่น Sprunki ห้าจุดห้า หน่อยโอเคเดี๋ยวแต่ได้ว่าไปลองลองทดลองเล่นละแต่ แต่เกมพังฮะก็คือแทบจะใส่ตัวละครอะไรไม่ได้เลยฮะเกมมันพังเลย เกมพังโอเคขอโทษทีฮะที่ที่ที่ไม่ได้เล่นให้เห็นนะอ่ะต่อไป อู้หู โอ้โห อะไรเนี่ย เออ เอาอ่ะมีแบบหยุดด้วย อือหือเสียงเสียงแบบ <laughs> แต่ละตัวดิโอ้โหหน้าชี แล้วอันนี้อะไรนี่ ครับลึกลับ โอ้โอ้โอ้โหอันนี้มันหน้านี่เป็น โอ้โห เดี๋ยว ฉาบหายหมดแล้ว ฉาบหายหมดแล้วฮะโอ้โหฉาบขาดแบมบอย ต่อไป ฟันบอท อู้หู อะ อะเดี๋ยว ปกติเขาเขา เขาเละกว่านี้นี่หว่าแล้วทำไมมันกลายเป็น มัน <laughs> ใครมันซ่อมให้เนี่ยเอา คราวนี้เขามีอาวุธฮะ ฮะมีอาวุธ ก็ดีดิก็มีอาวุธอ่ะ โอเคอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ <laughs> เอา อู้ what the heck แหลกมากเดี๋ยวอันนี้มันจะหาย what the heck อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่มาอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ my god อะไรกันนี่ ต่อไปเกล โอ้โห ใช้หอกเลย อือหือ รุนแรงเกินละ สกิมมามา ต่อไปบัตรเอ้ย ทำไมบัตรไม่มีไอคอน บัตรไม่มีรูปเลยทำไมบัตรไม่มีรูปอ่ะตัวเนี้ย ไม่มีไม่มีรูปเพราะอันนี้นี่เลย จริงด้วย โอ้โห my god เราสามารถสังเกตดูได้ว่าว่าว่าตัวละครเป็นยังไง อย่างเช่นไอ้นี่หน้าตาเละแน่นอนฮะ โอ้โห หน้าตาเละใช่แล้ว อ่ะดูมันแรปดิ เอาเอาเอา เพลงอะไรนะ เพลงอะไรวะ เพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไรเนี่ย What เพลงอะไรของมัน เพลงก้า Definitive โอ้ โอ้ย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  มี มีภาพขีดเขียนด้วย มีขีดโอ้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 โห ดูเดือดมาก โคตรดูเดือด โคตรดูเดือดเลย ดูเดือดมาก อู้ กลายเป็นวิญญาณนะอือหือ ของว่าสภาพที่มันกลายเป็นศพอยู่เนี่ย น่าจะเละมากเลย อือหือ คราวนี้กลายเป็นวิญญาณฮะ แห่งห้วงอวกาศนี้ฮะ <laughs> กลายเป็นวิญญาณเดี๋ยวมันมีคำด้วย save save อะไร save the world อู้ my god แหลกแน่นอนนานเนียนแหลก <laughs> โอ้โห my god อะไรเนี่ย ทุกทีนี่มิสเตอร์ซันนี่ก็เจ๋ง ก็เจ๋งอยู่นะเนี่ย โอ้โห นี่มัน ฮันแน่เหมือนเหมือนทางไปโลกคูเอสไอเลย แสงสว่างไปทาพาไปโลกคูเอสไอ ฮันแน่ไม่ได้พูดคูเอสไอนาน What the hell ตุ้ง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  เกมหลุดอีกแล้ว เมื่อกี้ไอ้ดูโปมัน มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้จู่ๆตัวโคตรใหญ่แล้วทับไอ้นี่หายเลย เฮ้ย ทำไอ้นี่หายเลยนะเนี่ย โอเค มาตัวต่อไปเลย เนี่ยดู ดู อ่ะ อ๋อนี่ไง อันนี้มันมิสเตอร์ทรีนี่หว่าโอ้โหเหลือแค่นี้เลย อือหือ โอ้โห นี่ไง ดู โอ้โห ดูปากมัน ปากมันเป็นรอยเลยฮะ ปากละขาอีกละ ดูมันค้าง อือค้าง ค้างแบบ ค้าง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 โอ้ยเกมแหลกอีกละเกมแหลก เกมจะพังอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้เกมโอ้โห เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันนี่มันเดี๋ยว เอาเอาเอาเกมค้างเกมค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เก็บโอ้โอ้โอ้เอาแล้ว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 โอ้โหเกือบหลุด ทำไมเกมมันแหลกเนี่ยโอ้โอ้เกมแหลก โอ้ my god โห สภาพไม่เละ สภาพโคตรเละไม่เละก็บ้าแล้ว ดูเสียงมัน อู้ อู้ ซอสแตงโมอร่อย เมล อืมดูแตงโมเยอะเลยแตงซอสแตงโมเยอะเลยฮะ แตงโมเดี๋ยว อ่ะอันนี้อะไรดิทำไมฟันคอมพิวเตอร์เป็นก้อนเงี้ย อ้าวโอ้โห โอ้โห โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วค้างละค้างอีกละ What เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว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  เครื่องจะพังอยู่แล้ว เครื่องมันจะพังอยู่แล้วเนี่ย เอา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 จะพังอยู่แล้วเดี๋ยวมัน มันเริ่มจะเล่นแล้วเอาเอาเอาโอ้โห เดี๋ยว โอ้โห my god เดี๋ยว เริ่มเอาจริงอ่ะ เสียงแบบอือค้างอีกแล้ว ค้างอีกละเอาเอาดูมันค้าง เกมค้างเกมเกมเจียนอ่ะ อ้าว ดู ปาก ปาก เห็นเห็นปากมันขยับอยู่อ่ะแล้วเกมค้างอีกแล้ว เกมค้างบ่อยเกิน เกมค้าง <laughs> โอเคตัวนี้น่าจะเทพที่สุดละ โหมันเทพ เกมค้างอีกแล้ว เทพอยู่ โอ้โหดูหน้า ดูหน้ามัน เกมค้างเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเกมมันค้างอย่างนี้ เกมมันค้าง <laughs> เกมมันค้างอ่ะ ต่อไป แบ็ค โอ้ เดี๋ยว โอ้ my god เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อือหือเดี๋ยว ตรง โอ้โห แบ็คนี่ แบ็คนี่เอาเอาเอาเกมค้าง เฮ้ยดู ดูปุ่มอื่นดิ โอ้ยไม่กล้า ไม่กล้ากดละ เดี๋ยวเกมมันจะ ก่อนที่เกมมันจะก็จะค้างอยู่ดีกว่านี้ โอเค งั้นลองรวมเพลงอ่ะเกมค้างอีกละ แค่หยิบนี่ก็ค้างละ เอาดู แน่ โอ้ยอยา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  มาดิมาดิมาดิ อ้าวเกมค้างเกมค้าง เกมก็ค้างเยอะเหลือเกิน เกมค้างเนี่ย ทำแล้วเกมหลุดเลยนะ เมื่อกี้ ทำแล้วเกมหลุดเลย อ๋อเกมค้างเกมค้าง อะไรกันเยอะเลย เกมค้างอีกแล้ว เอารวมแค่นี้เลยกัน อะ <laughs> มีการหยุด stop โนเก็บอ่ะอ่ะเอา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 อีกแล้ว เอาอีกแล้ว พอแล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ สวัสดีครับ